สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้นะครับไม่ได้ตั้งใจจะทำให้คุณผู้ชมตื่นกลัว แต่อยากให้คุณผู้ชมได้หันกลับมาคิดถึงสิ่งต่างๆที่เราได้ยินเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์นะครับโดยเฉพาะเกี่ยวกับสารเคมีต่างๆ ที่ว่ากันว่าดี หรือว่าที่ว่ากันว่าอันตรายครับ สวัสดีครับ Vlog PP125 ประจำวันอาทิตย์ที่ 30 มิถุนายน 2556 นะครับ เรื่องประโยคปวดตับผมขอยกไปไว้หลังสุดแล้วกัน เพราะวันนี้ผมมีเรื่องที่สำคัญกว่าจะมาพูดให้ฟังนะครับ ผมไปเจอข้อมูลเกี่ยวกับสารเคมีตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่ากรดไฮดริก หรือว่ามีชื่ออื่นหลายชื่อเลย อย่างเช่นไดไฮโดรเจนมอนอกไซด์หรือว่าไฮโดรเจนไฮดรอกไซด์หรือว่าไฮโดรเนียมไฮดรอกไซด์หรือว่าไดไฮโดรเจนไฮดรอกไซด์อะไรอย่างเงี้ยครับ มีหลายชื่อเหมือนกัน ชื่อย่อนะครับจะมาจากคำว่าไดไฮโดรเจนมอนอกไซด์จะย่อว่า DHMO คือตามข้อมูลจาก Coalition to Ban Dihydrogen Monoxide หรือว่าแนวร่วมเพื่อการแบน Dihydrogen Monoxide นะครับ ได้พูดถึงคุณสมบัติของเจ้ากรดไฮดริกตัวนี้นะครับว่าอย่างนี้นะฮะ 1. คือเป็นส่วนประกอบหลักของฝนกรด 2. มีส่วนช่วยทำให้เกิดปรากฏการณ์เรือนกระจก 3. อาจทำให้เกิดแผลไฟไหม้ได้หากสัมผัส 4. อันตรายถึงตายหากสูดดม 5. มีส่วนทำให้ภูมิทัศน์ตามธรรมชาติเนี่ยสึกกร่อน 6. เร่งการสึกกร่อนของโลหะบางชนิด แล้วก็เร่งการเกิดสนิมของโลหะบางชนิดด้วยนะครับ 7. อาจทำให้วงจรไฟฟ้าขัดข้อง แล้วก็ลดประสิทธิภาพของเบรกรถยนต์ 8. พบในเนื้องอกของคนที่เป็นมะเร็งระยะสุดท้าย เป็นสารที่มีคุณสมบัติน่ากลัวมากเลยนะครับ 8 อย่างนี้นะครับ แล้วก็นอกจากนั้นนะครับก็เป็นสารที่ไร้กลิ่นและไร้สี เพราะฉะนั้นเราแทบจะไม่รู้เลยว่ามันอยู่รอบตัวเราหรือเปล่านะครับเจ้าสารตัวนี้ แต่ถึงแม้จะมีคุณสมบัติน่ากลัวขนาดนี้นะครับ แต่ DHMO เนี่ยถูกเอามาใช้ในอุตสาหกรรมหลายอย่างมากเลย 1 คือใช้เป็นตัวทำละลาย และใช้เป็นสารหล่อเย็นในอุตสาหกรรมมากมายเลยทีเดียวนะครับ 2 ใช้ในโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ 3 ใช้ในการผลิตโฟม ที่เขาว่ากันว่าทำลายชั้นบรรยากาศโลกเนี่ยนะครับ 4 ใช้เป็นสารดับเพลิง 5 ใช้ในการทดลองกับสัตว์ ซึ่งเป็นอันตรายแล้วก็เป็นการทรมานสัตว์นะครับ 6 คือใช้ในยาฆ่าแมลงนะครับ และที่สำคัญคือพอล้างแล้วเนี่ยไอสารตัวนี้ยังปนเปื้อนอยู่ในผลผลิตทางการเกษตรที่เรายังใช้อยู่ด้วย 7 ใช้ในจังฟู้ดหรือว่าอาหารขยะนะครับ แล้วก็ผลิตภัณฑ์อาหารอื่นๆ ลองคิดดูนะครับว่าผู้ผลิตต่างๆเนี่ยใช้ DHMO ในผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่เราใช้แทบจะทุกอย่างในชีวิตประจำวันของเราเลย และที่น่ากลัวมากนะครับคือพบ DHMO ปนเปื้อนในท่อน้ำประปาแทบจะทุกที่ในโลกเลยนะครับ และจะถือว่านี่เป็นความมักง่ายของบริษัทต่างๆ ที่จะใช้สารที่อันตรายขนาดนี้ในผลิตภัณฑ์ หลายอย่างแทบจะทุกอย่างที่เราใช้ในชีวิตประจำวันตั้งแต่การผลิตไฟฟ้าไปจนถึงผลิตภัณฑ์อาหารที่เรากินกันอยู่ทุกวันเลยนะครับถึงเวลาหรือยังที่เราต้องลุกขึ้นมาเรียกร้องให้รัฐบาลศึกษาผลกระทบของเจ้าตัวสาร DHMO นี่อย่างจริงจังเพื่อดูว่าเราจะต้องจำกัดการใช้หรือต้องการแบนการใช้ DHMO นี้ไปจาก ทุกอย่างและที่ผมพูดในวันนี้เนี่ยก็เพื่อตัวคุณเองเพื่อคนที่คุณรักแล้วก็เพื่อลูกหลานของเราเพื่อโลกของเราครับโอเคครับก่อนจะจากกันวันนี้ผมก็ต้องพูดถึงประโยคหรือวลีที่ผมฟังแล้วเอือมที่สุด5ประโยคนะครับหรือว่าจะว่าปวดตับหรืออะไรก็ว่าไปนะฮะ ผมคงไม่ไล่5อันดับหรอกครับเพราะว่าส่วนมากผมก็เห็นด้วยกับจ็อบกับเกมนะครับมีหลายประโยคที่ มันฟังแล้วแบบ แบบว่า คำที่ผมคิดว่าเอื่อมที่สองคนนั้นยังไม่ได้พูดไปนะครับที่ผมจะยกขึ้นมาผมขอเสริมแค่คำเดียวก็พอนะครับคือเรียนไปทำไมเรียนก็ไม่ได้ใช้ นะครับหลายๆอย่างที่เรียนมาคุณก็คงคิดว่าไม่ได้ใช้หรอกครับแล้วก็คงไม่ได้ใช้จริงๆหรอกผมว่าโดยเฉพาะพวกวิชาอย่างคณิตศาสตร์หรือวิทยาศาสตร์ที่ดูจะไกลตัวซะเหลือเกินนะครับคณิตศาสตร์ที่แบบ อะไรจำนวนจินตภาพจำนวนเชิงซ้อนเรียนไปทำไมไม่เห็นได้ใช้เลยคนที่ได้ใช้เขาก็ใช้กันนะฮะวิชาอย่างคณิตศาสตร์หรือวิทยาศาสตร์เนี่ยผมว่าสิ่งที่เราเรียนในห้องเรียนสิ่งที่ควรจะได้เรียนรู้ผ่านการเรียนคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์เนี่ยต่างกันพอสมควรนะครับคือในห้องเรียนเขาเน้นความรู้หรือว่าการว่าเราจะจำเนื้อหาได้ขนาดไหนนะครับแต่ความจริงประโยชน์ของคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ในชีวิตประจำวันหลักๆเนี่ยคือการคิดอย่างเป็นระบบและคิดอย่างมีเหตุผลเหมือนที่จอบพูดไปนะครับว่าคนที่เรียนวิทยาศาสตร์มาเนี่ยแล้ว ใช้ประโยคอย่างไม่เชื่ออย่าลบหลู่เนี่ยเป็นอะไรที่ดูน่ากลัวมากเพราะว่าการที่พูดขึ้นมาว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่เนี่ย เท่ากับคุณไม่ได้คิดอย่างวิทยาศาสตร์นะครับคือไม่ได้คิดไม่ได้ดูหลักเหตุผลไม่ได้ดูว่าเขาพูดยังไงนะครับคือการพูดว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่เนี่ยเป็นการพูดเมื่อไม่มีเหตุผลจะโต้แย้งกับเขาแล้วไม่มีหลักฐานจะมาโต้แย้งกับเขาแล้วนะครับนอกจากนั้นนะครับคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ยังใช้ประโยชน์ได้อีกมากมายในชีวิตประจำวันนอกจากการคิดอย่างมีระบบและคิดอย่างมีเหตุผลแล้วนะครับตัวเนื้อหาวิชาเองอย่างคณิตศาสตร์เนี่ยนะครับผมว่า ส่วนที่ใช้มากที่สุดในชีวิตประจำวันนอกจากพวกเลขคณิตพื้นฐานนะครับบวกลบคูณหารเนี่ยก็คือสถิตินะครับเพราะว่าในโลกเราเนี่ยเราได้รับฟังข่าวมากมายเราได้ยินสถิติมากมายจากข่าวนะครับถ้าเกิดเราไม่สามารถฟังข้อมูลทางสถิตินั้นแล้วเอามาคิดได้ว่าที่เขาต้องการจะพูดที่เขาต้องการจะสื่อคืออะไรและความเป็นจริงคืออะไรเนี่ยผมว่าเราถูกหลอกได้ง่ายๆเลยนะครับส่วนในวิทยาศาสตร์ก็เช่นกันนะครับในฟิสิกส์เคมีชีวะเนี่ยหลังๆมามีการหลอกลวงโดยใช้สิ่งที่เรียกว่า pseudo science หรือว่าวิทยาศาสตร์หลอกวิทยาศาสตร์ปลอมขึ้นมาเยอะแยะนะครับอย่างที่จอบพูดไปมากมายเกี่ยวกับพวกยาทั้งหลายเนี่ยนะครับถ้าเรามีความรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ถ้าเรามีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ในทุกๆสาขานะครับฟิสิกส์เคมีชีวะเนี่ยเราจะสามารถมั่นใจได้ว่าเราจะไม่ถูกหลอกในระดับหนึ่งนะครับเพราะว่า pseudo science ก็มีอะไรที่มันก็ล้ำหน้าเขาก็พยายามมากขึ้นเรื่อยๆให้เราโดนหลอกนะครับอย่างก่อนหน้านี้ก็มีไอ้หินควอนตัมใช่ไหมครับซึ่งไม่ได้เกี่ยวกันเลยนะครับพูดตรงๆพวก pseudo science มักจะบอกเล่าสรรพคุณอันดีเลิศของสารหลายๆอย่างของยาหลายๆชนิดเพื่อให้เราหลอกซื้อหรือพูดถึงคุณสมบัติของสารเคมีแล้วทำให้ฟังดูน่ากลัวมากนะครับแล้วก็ทำให้คนวิตกตื่นกลัวกันไปโดยใช่เหตุนะฮะสิ่งที่เราเรียนตอนเด็กๆในโรงเรียนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นชั้นประถมม.ต้นหรือม.ปลายเนี่ยบางทีเนี่ยไม่ได้ช่วยให้คุณได้เงินในชีวิตประจำวันหรอกครับแต่ว่าจะช่วยปกป้องตัวคุณเองและคนที่คุณรักได้ไม่ให้ถูกหลอกจากคนที่ต้องการจะเอาเงินหรือว่าคนที่ต้องการจะหลอกลวงคุณให้ติดกับดักอะไรมากมายที่เขามีขึ้นมาโดยเฉพาะในสิ่งที่ทำให้ฟังดูเหมือนวิทยาศาสตร์นะครับและสุดท้ายนะครับผมรู้สึกว่าเป็นหน้าที่ที่จะต้องพูดเพื่อไม่ให้เกิดความเข้าใจผิดหรือว่าไม่ต้องการให้เกิดดราม่าหรืออะไรก็ตามนะครับว่าเจ้ากรดไฮดริกเนี่ยหรือว่า DHMO Dihydrogen Monoxide ที่ผมพูดถึงไปก่อนหน้าในวิดีโอนี้นะครับมีชื่อสามัญว่าน้ำครับแล้วเจอกันใหม่กับ Vlog PP125 นะครับวันอังคารหรือวันพุธกับมะนาววันพฤหัสกับจ๊อบวันเสาร์กับเกมแล้ววันอาทิตย์หน้ากับผมนะครับแล้วเจอกันครับ